อุกกาบาตจากต่างมิติ หรือแค่หินธรรมดาที่ซ่อนความลับ การผจญภัยสุดลึกลับไขปริศนาอุบาทปริศนาที่ตกลงสู่โลก มันเป็นเพียงหินธรรมดา หรือเป็นประตูสู่มิติอื่นกันแน่ ร่วมเดินทางไปกับการค้นพบที่อาจเปลี่ยนเข้าใจในจักรวาลไปตลอดกาล การมาเยือนของหินปริศนา การมาเยือนของหินปริศนาเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันที่ 15 พฤษภาคม เมื่อท้องฟ้าเหนือเมืองเล็กๆ ในรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา สว่างวาบไปด้วยแสงสีเขียวมรกตที่พุ่งผ่านชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วสูง ก่อนจะสิ้นสุดการเดินทางอันยาวนานด้วยการปะทะเข้ากับพื้นดินอย่างรุนแรง แรงสั่นสะเทือนจากการปะทะนั้นสามารถรับรู้ได้ในรัศมีหลายสิบกิโลเมตร ทำให้ผู้คนในบริเวณใกล้เคียงต่างพากันตื่นตระหนก และสงสัยถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ข่าวการตกลงของอุกกาบาตแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามทุ่งผ่านทางสื่อต่างๆ ทั้งโทรทัศน์ วิทยุ และอินเทอร์เน็ต ทำให้เกิดความฮือฮาทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอวกาศ และผู้ที่สนใจในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ต่างพากันตื่นเต้น และอยากรู้อยากเห็นถึงที่มาและองค์ประกอบของหินจากฟากฟ้าชิ้นนี้ บ้างก็คาดการณ์ว่ามันอาจเป็นอุกกาบาตธรรมดาที่หลงเหลือจากการก่อตัวของระบบสุริยะ บางก็เชื่อว่ามันอาจมาจากดาวเคราะห์น้อยที่โคจรอยู่ไกลโพ้น หรือแม้กระทั่งความเป็นไปได้ที่มันอาจมาจากนอกระบบสุริยะจักรวาลของเรา ความสนใจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการวิทยาศาสตร์เท่านั้น ผู้คนทั่วไปต่างก็ให้ความสนใจกับเรื่องราวของอุกกาบาตปริศนานี้อย่างมาก มีการตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับมัน เช่นมันทำมาจากอะไร มันมีอายุเท่าไหร่ มันเดินทางมาจากไหน และที่สำคัญที่สุด มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ภายในหรือไม่ คุณความสงสัยเหล่านี้กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงและการคาดเดาต่างๆ นานา ทำให้เรื่องราวของอุกกาบาตกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ทันทีที่ข่าวการค้นพบอุกกาบาตถูกยืนยัน หน่วยงานด้านอวกาศ และสถาบันวิจัยต่างๆ ทั่วโลกต่างก็ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อทำการสำรวจและเก็บตัวอย่างหินปริศนาชิ้นนี้ไปวิเคราะห์ การเข้าถึงพื้นที่ถูกจำกัดเข้มงวด เพื่อป้องกันการรบกวนการวิจัย และรักษาความปลอดภัยของประชาชน นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าอุกกาบาตมีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 5 เมตร และมีลักษณะภายนอกที่แตกจากอุกกาบาตที่เคยพบก่อนหน้านี้ ผิวของมันมีสีดำสนิท และมีร่องรอยของการหลอมละลายจากการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือมันเปล่งแสงสีเขียวอ่อนๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความสงสัยว่ามันอาจมีประกอบ หรือคุณสมบัติพิเศษที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อน และการวิเคราะห์องค์ประกอบอุกกาบาตเริ่มต้นขึ้นอย่างเร่งด่วน นักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือ และเทคนิคทันสมัยที่สุดเพื่อตรวจสอบโครงสร้างทางเคมีและฟิสิกส์ของมัน ผลการวิเคราะห์เบื้องต้นว่าอุกกาบาตประกอบด้วยธาตุที่คุ้นเคย เช่นเหล็กนิกเกิลและซิลิคอน แต่ยังมีธาตุบางชนิดที่ไม่สามารถระบุได้ด้วยเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังพบโครงสร้างผลึกที่ซับซ้อนและแปลกประหลาด ซึ่งไม่เคยพบในอุกกาบาตชนิดอื่นๆ การค้นพบเหล่านี้ยิ่งเพิ่มความลึกลับและความน่าสนใจให้กับอุกกาบาตปริศนาชิ้นนี้ และกระตุ้นให้นักวิทยาศาสตร์ต้องทำการศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียดต่อไป เบื้องหลังห้องแลบ ห้องปฏิบัติการวิจัยเต็มไปด้วยเครื่องมือวิเคราะห์ที่ทันสมัย แสงไฟนีออนส่องสว่างจ้าเน้นให้เห็นความสะอาดหมดจดของทุกพื้นผิว นักวิทยาศาสตร์หลายคนสวมชุดป้องกันเต็มตัว กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นอยู่กับชิ้นส่วนอุกกาบาตที่ถูกเก็บรักษาไว้ในตู้ควบคุมอุณหภูมิพิเศษ อุกกาบาตชิ้นนี้ถูกนำมายังห้องปฏิบัติการแห่งนี้ ทันทีหลังจากที่ถูกค้นพบบริเวณพื้นที่รกร้างห่างไกล การคาดเดาเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมันมีมากมาย บางก็เชื่อว่าเป็นเพียงแค่หินธรรมดาที่ตกลงมาจากอวกาศ บางก็เชื่อว่ามันคืออุกกาบาตจากต่างมิติที่ซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ การวิเคราะห์องค์ประกอบเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการไขปริศนาของอุกกาบาตชิ้นนี้ นักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องสเปกโตรมิเตอร์มวลเพื่อระบุชนิดและปริมาณของธาตุต่างๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นอุกกาบาต ข้อมูลที่ได้จะถูกนำไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลของอุกกาบาตที่เคยค้นพบ เพื่อหาความเชื่อมโยงหรือความแตกต่างที่อาจบ่งชี้ถึงต้นกำเนิดที่ไม่ธรรมดา นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบไอโซโทปของธาตุต่างๆ เพื่อหาอายุของอุกกาบาต ซึ่งจะช่วยในการกำหนดช่วงเวลาที่มันถือกำเนิดขึ้นมาในจักรวาล ทีมวิจัยกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะนำไปสู่ข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของอุกกาบาตชิ้นนี้ พวกเขาตระหนักดีว่าการค้นพบครั้งนี้อาจนำไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาลและอาจเปลี่ยนแปลงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่ไปตลอดกาล ผลการวิเคราะห์ องค์ประกอบเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าอุกกาบาตชิ้นนี้มีส่วนประกอบของธาตุที่พบได้ทั่วไปในอุกกาบาตเพศหิน แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออัตราส่วนของไอโซโทปบางชนิดมีความแตกต่างอย่างมากจากอุกกาบาตอื่นๆที่เคยพบมา ความผิดปกติทางวิทยาศาสตร์นี้ทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับกระบวนการก่อตัวและพัฒนาการของอุกกาบาตชิ้นนี้ นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งสมมติฐานใหม่ๆ เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่อุกกาบาตชิ้นนี้ถือกำเนิดขึ้นมา บางทีมันอาจมาจากดาวเคราะห์น้อยที่ไม่เคยมีใครรู้จัก หรืออาจมาจากระบบดาวอื่นที่อยู่ห่างไกลออกไป การตรวจสอบโครงสร้างภายในของอุกกาบาตก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ซีสแกนเพื่อสร้างภาพ3มิติของภายในอุกกาบาต ผลการสแกนเผยให้เห็นโครงสร้างที่ซับซ้อนและมีลักษณะเป็นชั้นๆ ซึ่งบ่งบอกถึงกระบวนการทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว นอกจากนี้ยังพบโพรงขนาดเล็กจำนวนมากที่กระจายอยู่ทั้งอุกกาบาต ภายในโพรงเหล่านี้อาจมีสารอินทรีย์ หรือแม้แต่จุลินทรีย์ที่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้ นักวิทยาศาสตร์กำลังเตรียมการสำหรับการเจาะเก็บตัวอย่างจากโพรงเหล่านี้อย่างระมัดระวัง เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมภายนอก การค้นพบอุกกาบาตชิ้นนี้ได้จุดประกายความหวังในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกอีกครั้ง และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังเฝ้ารอผลการวิเคราะห์อย่างใจจดใจจ่อ ทฤษฎีต่างมิติ ทฤษฎีต่างมิติ เป็นแนวที่น่าตื่นเต้นซึ่งเสนอว่าอุกกาบาตบางส่วนที่เราค้นพบบนโลก อาจไม่ได้มาจากระบบสุริยะของเรา หรือแม้แต่ห้วงอวกาศอันไกลโพ้นที่เราคุ้นเคย แต่อาจมาจากมิติอื่น มิติที่อาจมีกฎฟิสิกส์แตกต่างไปจากที่เราเข้าใจ หรืออาจมีสสารและพลังงานในรูปแบบที่เราไม่เคยพบมาก่อน ความเป็นไปได้นี้เปิดประตูสู่ธรรมมากมายเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาล และตำแหน่งของเราในนั้น ความเป็นไปได้ของมิติอื่นไม่ได้เป็นเพียงแค่จินตนาการทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น นักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ได้พัฒนาทฤษฎีที่ซับซ้อน ซึ่งบ่งชี้ว่าอาจมีมิติอื่นซ่อนอยู่รอบตัวเรา มิติเหล่านี้อาจเล็กมากจนเราไม่สามารถสัมผัสได้โดยตรง หรืออาจมีปฏิสัมพันธ์กับโลกของเราในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนและเข้าใจยาก หลักฐานที่สนับสนุนแนวคิดนี้ยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่การค้นพบอุกกาบาตที่มีองค์ประกอบทางเคมีที่ผิดปกติ หรือมีโครงสร้างผลึกที่แตกจากอุกกาบาตทั่วไป อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าวัตถุเหล่านี้มาจากแหล่งกำเนิดที่ไม่ธรรมดา นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ เพื่อวิเคราะห์อุกกาบาตอย่างละเอียด และค้นหาหลักฐานที่อาจสนับสนุนทฤษฎีต่างมิติ อย่างไรก็ตามมีข้อโต้แย้งที่สำคัญต่อทฤษฎีนี้ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่า ความผิดปกติที่พบอุกกาบาตสามารถอธิบายได้ด้วยกระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในอวกาศ หรือบนดาวเคราะห์ต่าง พวกเขาชี้ให้เห็นว่าการเดินทางผ่านอวกาศเป็นเวลานาน อาจทำให้องค์ประกอบของอุกกาบาตเปลี่ยนแปลงไป หรืออาจเกิดการปนเปื้อนจากสสารอื่นๆ ข้อโต้แย้งที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คือการขาดกลไกที่ชัดเจนในการขนส่งวัตถุจากมิติหนึ่งไปยังอีกมิติหนึ่ง ทฤษฎีต่างมิติหลายแห่งเสนอว่าอาจมีรูหนอน หรือช่องทางลัดที่เชื่อมต่อมิติที่แตกต่างกัน แต่การมีอยู่ของรูหนอนยังไม่ได้รับการพิสูจน์ และการเดินทางผ่านรูหนอนอาจเป็นไปไม่ได้สำหรับวัตถุขนาดใหญ่อย่างอุกกาบาต ถึงแม้จะมีข้อโต้แย้งมากมาย แต่ทฤษฎีต่างมิติยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ และกระตุ้นให้เกิดการวิจัยอย่างต่อเนื่อง การค้นพบหลักฐานที่ชัดเจนว่าอุกกาบาตมาจากมิติอื่น จะเป็นการปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล และอาจนำไปสู่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ การพิจารณาความเป็นไปได้ของมิติอื่นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในขอบเขตของอุกกาบาตเท่านั้น แนวคิดนี้ยังถูกนำไปใช้ในการอธิบายปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์อื่น ๆ เช่น สสารมืดและพลังงานมืด ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่มองไม่เห็นของจักรวาล ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อการขยายตัวและความโน้มถ่วงของจักรวาล นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่า สสารมืดและพลังงานมืดอาจอยู่ในมิติอื่น และมีปฏิสัมพันธ์กับโลกของเราผ่านแรงโน้มถ่วง การสำรวจอวกาศและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อาจช่วยให้เราค้นพบหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับมิติอื่นในอนาคต การสร้างเครื่องตรวจจับที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น หรือการส่งยานอวกาศเป็นดาวเคราะห์น้อยและดาวหางที่อยู่ห่างไกล อาจทำให้เราสามารถวิเคราะห์องค์ประกอบของวัตถุเหล่านี้ได้อย่างแม่นยำ และค้นหาหลักฐานที่อาจบ่งชี้ถึงแหล่งกำเนิดที่ไม่ธรรมดา นอกจากนี้การศึกษาทฤษฎีฟิสิกส์ขั้นสูงเช่น ทฤษฎีสตริงและทฤษฎีควอนตัมอาจช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของมิติอื่นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทฤษฎีเหล่านี้เสนอว่าจักรวาลอาจมีมากกว่า 3 มิติที่เราคุ้นเคย และมิติเพิ่มเติมเหล่านี้อาจมีบทบาทสำคัญในการกำหนดกฎของฟิสิกส์ สรุปได้ว่า ทฤษฎีต่างมิติเป็นแนวคิดที่น่าตื่นเต้นและมีความท้าทาย ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการวิจัยและความคิดสร้างสรรค์ในวงการวิทยาศาสตร์ การพบหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงความใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลอย่างสิ้นเชิง และเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยจินตนาการมาก่อน การสำรวจความลึกลับของอวกาศและมิติอื่น เป็นภารกิจที่สำคัญ ซึ่งอาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ และเปลี่ยนแปลงอนาคตของมนุษยชาติ เงื่อนงำจากอดีตที่แสงสว่างสาดส่องลงมาบนแผ่นหินโบราณ เผยให้เห็นอักษรที่สลักสลาอย่างวิจิตรบรรจง อาจารย์พัฒ นั่งคุกเข่าลงอย่างระมัดระวัง พลางปัดฝุ่นที่เกาะกินแผ่นหินนั้นออกเบาๆ หลายปีที่เขาใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่กับการศึกษาภาษาโบราณ ทำให้เขาสามารถอ่านออกเสียงอักษรเหล่านั้นได้อย่างคล่องแคล่ว เมื่อดวงดาวร่วงหล่นจากฟ้า อาจารย์พัฒเริ่มอ่านออกเสียงช้าๆ ประตูมิติจะเปิดออก เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย ข้อความในบันทึกนี้ช่างน่าประหลาดเหลือเกิน มันราวกับเป็นคำทำนายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อไม่นานมานี้ อุกกาบาตที่ตกลงมาในป่าลึก มันเกี่ยวข้องกันจริงหรือ เขาพลิกยังหน้าถัดไป บันทึกยังคงกล่าวถึงดวงดาวที่ร่วงหล่น แต่ในหน้านี้กลับมีภาพวาดประหลาดกดอยู่ด้วย ภาพวาดนั้นๆคล้ายกับอุกกาบาตที่กำลังพุ่งลงสู่พื้นโลก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือรอบๆอุกกาบาตนั้นมีแสงสีฟ้าล้อมรอบอยู่ แสงสีฟ้าที่เขาเคยเห็นในคืนที่อุกกาบาตตกลงมา หรือว่ามันจะไม่ใช่อุกกาบาตธรรมดา ตำนานพื้นบ้านของชาวบ้านในละแวกนั้น ยิ่งตอกย้ำความเชื่อของอาจารย์พัฒ ตำนานเล่าขานถึงประตูสู่โลกอื่น ที่จะเปิดออกเมื่อมีดวงดาวประหลาดตกลงมา ประตูนั้นจะนำพามา ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน บางก็ว่าเป็นเทพ บางว่าเป็นปีศาจอาจารย์พัฒไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่หลักฐานที่เขาได้พบเจอในวันนี้ กลับให้เขาเริ่มลังเล ความเชื่อมโยงที่น่าสงสัยระหว่างบันทึกโบราณ ตำนานพื้นบ้านและเหตุการณ์อุกกาบาตตก ทำให้เขาคิดไม่ได้ว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เห็น เขาต้องสืบหาความจริงให้ได้ ไม่ว่ามันจะน่าเหลือเชื่อแค่ไหนก็ตาม อาจารย์พัฒตัดสินใจเดินทางไปยังสถานที่ที่อุกกาบาตตก เขาต้องการเห็นมันด้วยตาของตัวเอง เมื่อเขาเดินทางไปถึง เขาก็พบว่าพื้นที่บริเวณนั้นถูกปิดล้อมโดยเจ้าหน้าที่ทหาร พวกเขากำลังทำการตรวจสอบ และเก็บกู้อุกกาบาตชิ้นนั้น อาจารย์พยายามที่จะเข้าไปใกล้ แต่ก็ถูกห้ามไว้ เขาจึงต้องแอบสังเกตการณ์อยู่ห่างๆ เขาเห็นเจ้าหน้าที่ทหารกำลังใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจสอบอุกกาบาต พวกเขาดูระมัดระวังเป็นพิเศษ ราวกับว่าอุกกาบาตชิ้นนั้นอันตรายอย่างมาก อาจารย์พระสังเกตเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนสวมชุดป้องกันพิเศษ ซึ่งบ่งบอกว่าอุกกาบาตอาจมีสารอันตรายบางอย่างปนเปื้อนอยู่ ขณะที่เขากำลังสังเกตการอยู่นั่นเอง เขาก็เหลือบไปเห็นวัตถุบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ เมื่อเขาเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็พบว่ามันคือเศษชิ้นส่วนของอุกกาบาต มันมีขนาดเล็กกว่าอุกกาบาตชิ้นใหญ่ที่เจ้าหน้าที่กำลังเก็บกู้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจก็คือชิ้นส่วนนั้นมีแสงสีฟ้าเรืองรองออกมาจากภายใน อาจารย์พัฒรู้สึกว่าเขาได้พบหลักฐานสำคัญ เขาเก็บชิ้นส่วนอุกกาบาตนั้นใส่กระเป๋าอย่างรวดเร็ว และรีบเดินทางกลับไปยังห้องทำงานของเขา เขาต้องทำการวิเคราะห์ชิ้นส่วนนี้อย่างละเอียด เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับอุกกาบาตจากต่างมิติ หรือว่ามันจะเป็นแค่หินธรรมดาที่ซ่อนความลับบางอย่างไว้กันแน่ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ทีมสำรวจพิเศษ การก่อตัวของทีมสำรวจพิเศษ เป็นผลมาจากการค้นพบอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่ตกลงในพื้นที่ห่างไกลของประเทศไทย แม้ในเบื้องต้นจะมีการสันนิษฐานว่าเป็นเพียงหินอวกาศธรรมดา แต่การตรวจสอบเบื้องต้นองค์ประกอบทางเคมีที่ไม่สอดคล้องกับอุกกาบาตที่เคยพบมาก่อน ทำให้เกิดความสงสัยว่า อุกกาบาตชิ้นนี้อาจมีต้นกำเนิดจากนอกระบบสุริยะ หรืออาจเป็นสิ่งที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนในโลก เพื่อทำการศึกษาอุกกาบาตอย่างละเอียดถี่ถ้วน รัฐบาลจึงได้อนุมัติการจัดตั้งทีมสำรวจพิเศษขึ้น โดยรวบรวมนักวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา ทั้งนักธรณีวิทยา นักเคมี นักฟิสิกส์ นักชีววิทยา และนักภาษาศาสตร์ ในกรณีที่อุกกาบาตอาจมีร่องรอยของภาษาโบราณ หรือสัญลักษณ์ที่ไม่คุ้นเคย การรวมตัวของนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายนี้ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากปริศนาที่ซ่อนอยู่ในอุกกาบาตอาจต้องการความเชี่ยวชาญจากหลายด้าน เพื่อไขให้กระจ่าง หัวหน้าทีมสำรวจคือศาสตราจารย์ดล สมชายนักธรณีวิทยาผู้มีชื่อเสียง ซึ่งมีประสบการณ์ในการสำรวจและวิเคราะห์หินและแร่ธาตุต่างๆ มาอย่างยาวนาน ศาสตราจารย์สมาชัยเป็นที่ยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์ และมีความสามารถในการบริหารจัดการทีมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากศาสตราจารย์สมชายแล้ว ทีมสำรวจยังมีนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ไฟแรงอีกหลายคนที่พร้อมจะทุ่มเทความรู้ ความสามารถเพื่อไขปริศนาของอุกกาบาตชิ้นนี้ นอกเหนือจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญแล้ว การสำรวจอุกกาบาตยังต้องอาศัยอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทีมสำรวจได้รับงบประมาณสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการจัดหาเครื่องมือวิเคราะห์สารประกอบทางเคมี เครื่องสแกนความละเอียดสูง และอุปกรณ์ขุดเจาะที่สามารถเจาะผ่านพื้นผิวของอุกกาบาตได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีการจำลองภาพสามมิติ มาใช้เพื่อสร้างแบบจำลองของอุกกาบาตและศึกษาโครงสร้างภายใน เป้าหมายหลักของการสำรวจคือการทำความเข้าใจองค์ประกอบทางเคมีของอุกกาบาตอย่างละเอียด การวิเคราะห์ไอโซโทป และการหาอายุของอุกกาบาต ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้ทราบถึงแหล่งกำเนิดของอุกกาบาตและกระบวนการที่เกิดขึ้นในอดีต นอกจากนี้ ทีมสำรวจยังให้ความสนใจเป็นพิเศษกับการค้นหาร่องรอยของสารอินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อาจติดมากับอุกกาบาต การค้นพบสารอินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตบนอุกกาบาตจะเป็นหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนทฤษฎีว่าชีวิตอาจไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะบนโลกเท่านั้น เป้าหมายรองของการสำรวจคือการศึกษาผลกระทบของอุกกาบาตต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ ทีมสำรวจจะทำการเก็บตัวอย่างดิน น้ำและพืชในบริเวณที่อุกกาบาตลงมา เพื่อตรวจสอบว่ามีสารปนที่เป็นอันตรายหรือไม่ และเพื่อประเมินผลกระทบต่อระบบนิเวศ การศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าการสำรวจอุกกาบาตจะไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน ความลับที่ถูกเปิดเผย การค้นพบอุกกาบาตที่ตกลงมายังโลกสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์จากนานาชาติต่างเร่งรุดไปยังสถานที่เกิดเหตุเพื่อทำการศึกษาและวิเคราะห์องค์ประกอบของวัตถุจากฟากฟ้าชิ้นนี้ ข้อถกเถียงเริ่มขึ้นทันทีว่าอุกกาบาตนี้มาจากต่างมิติ หรือเป็นเพียงหินธรรมดาที่หลงเหลือจากยุคก่อกำเนิดสุริยจักรวาล แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องกันคือ อุกกาบาตชิ้นนี้มีลักษณะพิเศษที่แตกจากอุกกาบาตที่เคยพบเจอมา เมื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด นักวิทยาศาสตร์พบว่าภายในอุกกาบาตมีโครงสร้างผลึกที่ซับซ้อนที่ไม่เคยพบมาก่อนบนโลก โครงสร้างนี้เปล่งแสงเรืองรองสีฟ้าอ่อนๆ และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างช้าๆ เมื่อได้รับพลังงานบางชนิดยิ่งไปกว่านั้น การวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมียังเผยให้เห็นถึงธาตุที่ไม่รู้จัก ซึ่งไม่ปรากฏอยู่ในตารางธาตุที่มนุษย์รู้จัก ข่าวการค้นพบครั้งสำคัญนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดความหวาดกลัวและความหวังในเวลาเดียวกัน บางคนเชื่อว่าอุกกาบาตนี้เป็นสัญญาณเตือนถึงภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่บางคนมองว่ามันเป็นโอกาสที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีมาก่อน รัฐบาลของหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจกับการวิจัยอุกกาบาตชิ้นนี้เป็นพิเศษ โดยจัดสรรงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อสนับสนุนโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ท่ามกลางความวุ่นวายและความสับสนนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเริ่มตั้งคำถามที่สำคัญกว่าเดิม พวกเขาพยายามที่จะทำความเข้าใจถึงที่มาของอุกกาบาต โครงผลึกที่แปลกประหลาดและธาตุที่ไม่รู้จัก พวกเขาเชื่อว่าคำตอบคำถามเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ภายในอุกกาบาต ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของมนุษยชาติไปตลอดกาล การวิจัยอุกกาบาตดำเนินไปอย่างเข้มข้น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าโครงสร้างผลึกภายในอุกกาบาตสามารถกักเก็บและปลดปล่อยพลังงานได้ในปริมาณมหาศาล พลังงานนี้มีลักษณะคล้ายกับพลังงานนิวเคลียร์ แต่มีความเสถียรและปลอดภัยกว่ามาก การค้นพบนี้จุดประกายความหวังในการพัฒนาแหล่งพลังงานสะอาด และยั่งยืนที่สามารถตอบสนองความต้องการของมนุษยชาติได้ในอนาคต อย่างไรก็ตาม การศึกษาผลกระทบของอุกกาบาตต่อโลกก็ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญ นักวิทยาศาสตร์พบว่าธาตุที่ไม่รู้จักในอุกกาบาตมีปฏิกิริยาต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกในรูปแบบที่ไม่คาดคิด เมื่อสัมผัสกับพืชบางชนิด มันจะกระตุ้นการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อสัมผัสกับสัตว์บางชนิด มันจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ผลกระทบต่อมนุษย์ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่จำเป็นต้องมีการศึกษาอย่างละเอียดเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นนอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าอุกกาบาตมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกถึงการสื่อสารจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก สัญญาณเหล่านี้เป็นรูปแบบคลื่นวิทยุที่ซับซ้อน ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ด้วยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใดๆ การค้นพบนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญยิ่งกว่าเดิม เราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้จริงหรือ และถ้าเป็นเช่นนั้น สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นต้องการอะไรจากเรา อนาคตของมนุษยชาติแขวนอยู่บนความไม่แน่นอน การค้นพบอุกกาบาตนำมาซึ่งโอกาสและความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ หากเราสามารถควบคุมพลังงานที่ซ่อนอยู่ภายในอุกกาบาตได้ เราอาจจะสามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตพลังงานและสร้างสังคมที่ยั่งยืนได้ แต่หากเราประมาทหรือไม่ระมัดระวัง เราอาจจะปลดปล่อยพลังงานที่ควบคุมไม่ได้ หรือเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก การตัดสินใจที่เราทำในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา เราต้องร่วมมือกันในระดับสากลเพื่อแบ่งปันความรู้และทรัพยากร เพื่อให้แน่ใจว่าการวิจัยอุกกาบาตจะดำเนินไปอย่างปลอดภัยและมีความรับผิดชอบ เราต้องเปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ และเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายที่ไม่คาดฝัน ความลับที่ซ่อนอยู่ภายในอุกกาบาตอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาของจักรวาลและปลอกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของมนุษยชาติ แต่ก็อาจนำมาซึ่งความหายนะที่เราไม่สามารถจินตนาการได้ เราต้องเดินหน้าด้วยความกล้าหาญความรอบคอบ และความหวังเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับตัวเราและลูกหลานของเรา